ผมเข้าใจท่านครับขายเลยครับ ขายเลยล่ะ ยุให้ขายอะ แต่ทำนาน500คู่เอาเข้าไปคุยร่วมกับราคาขายครับคืออะไรเอ่ย พูดซะอยากรู้เลยใครจะซื้อ ยังไม่โปรโมทให้ ยังไม่ตกลงเราจะไปโปรโมทให้ได้ยังไงล่ะไม่ได้เดี๋ยว เปิดขายลูกก็ได้แล้วนะแต่มันจริงๆแล้วอะเปิดขายลูกก็ได้แล้วนะจริงๆนะ ถ้าจะเอาตังค์นะผมว่า500คู่ถ้าเปิดฟรีสไตล์อะ ใครจองก็ได้เงี้ย แล้วก็อัดแม่ทำเป็น100แม่เลยเงี้ย ปีเดียวก็ส่งจบ500คู่เนี่ย 3 ล้านนะผมขาย มีคนซื้อ เอาทองเหม็นมาทำ พร้อมโอน2คู่ไม่อยากให้ขายนะ คือ3 ล้านนะผมขายแต่เขาต่อผม2 ล้าน 1.5 ล้านไงผมยังขายไม่ได้ ก็เลยมาถามเนี่ยใจก็อยากขายนะเพราะว่าผมทำไม่ทันแน่ อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากขายเพราะอยากจะเห็นลูกมันอะเพราะว่าทำกับแม่คัดไว้เราก็อยากเห็นลูก ถ้าลูกมันเก่ง มูลค่ามันไม่ใช่2.5 ล้าน3 ล้านหรอก5 ล้านก็ไม่ขาย ก็จะเหมือนไอ้เคแมนอย่างเงี้ยกองโจรเปิดรับฝากผสมจะฝาก จริงๆนะถ้าเปิดรับฝากผสมคอกละ30,000นะ แต่ว่าเอาช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเอาคอกละ 25,000หรือคอกละ20,000เนี่ย ก็ว่าน่าจะมีเป็น100คอกนะทีแรกผมเปิดรับคิดลูกไก่ตัวละ 5,000 ไงแต่ถ้าเอาโปรโมชั่น โอนเต็ม ล็อกผสม 20,000 อย่างเงี้ยคนก็น่าจะฝากเยอะนะ100คอกก็2 ล้านแล้วนะ ขายเลยเพราะไก่มีหลายตัวนะ แข้งกองโจรพอๆกับเคแมนนะทำให้ FC ก่อน50คู่แล้วนะขายราคา2.5 ล้านมันขายไม่ได้ ขายให้ FC ไป50คู่คู่ละ 5,000 ราคาเขาก็เสียเขาซื้อ2.5 ล้านไปเขาก็ด่าแม่เราดิ ขายเพราะเดี๋ยวเปิดจองลูกพี่เจอปัญหาหลายอย่างมากอะ แบ่งไปสักตัวขึ้นมาใหม่เยอะนะ เก็บไว้ขายลูกดีกว่า2.5 ล้านถูกไปขอ3 ล้าน ชอบมากกองโจรนะ เคแมนนี้ไม่ได้ตีแต่5 ล้านไม่น่าขายนะใช่ เคแมนมันเห็นลูกมันแล้วไงแล้วผมก็เชื่อว่ากองโจรก็ อาจจะจ่ายลูกไม่แข้งไม่แพ้เคแมนหรอก ผมก็มั่นใจมันอยู่นะ อย่างเคแมนแม่งไม่ได้ตีเลยผม5 ล้านผมยังไม่ขายเลยฟงวินแทนได้สบายนะขายได้2.5 ล้านคำพูดคือส่วนหนึ่งธุรกิจยอมรักษาคำพูดดีกว่าเสียคำพูด สุดยอดนะ ไม่มีค่อยรับผสมนี่สิใจเข้าใจเรา จัดผสมเคแมนหน่อยครับ พอไก่เลือกไม่ถูกเก่งทั้งนั้นนะ ไม่ขายครับไว้ทำลูกขายดีกว่า ขายเลยครับพ่อไก่รอขึ้นมาใหม่เพียบแต่อีกอย่างหนึ่งนะมันเป็นลูกชายลอนนี่ด้วย ที่ผมไม่อยากขายเนี่ย เพราะว่ายังสายลอนนี่อ่ะถ้าเป็นลูกชายที่ว่ามีผลงานชั้นบนเนี่ยมันไม่มีใครมีไง เก็บไว้เพราะงานยาวทั้งปีสบายใจก็เยอะนะ เปิดจองลูกแล้วขายลำบาก ไม่ใช่ถ้าเปิดจองลูกคู่ละ 5,000 น่ะผมก็ไม่กล้าขายเขาหรอก ไปทำราคาลูกไก่เขาเสียใช่ปะล่ะ ตรงข้ามบอกตีผมแข้งเดียวจากวายร้ายกลายเป็นเด็กเรียนเลยล่ะ <laughs> ขายครับไก่ขึ้นมาเก่งทุกวันนะเปิดฝากผสมเคแมนกองโจรมีความโดดเด่นมีจุดขายลูกได้ทั้งชาติผมก็ว่ามันมีจุดเด่นไงมันมีจุดเด่นที่เบอร์แข้ง ยังไงลูกมันก็ต้องขายได้ไก่หนุ่มเนี่ยตัวละ10,000 15,000ผมขายได้แน่ ไม่ขายดีกว่านะ ไม่ต้องขายดีกว่า เดี๋ยวผมได้ปฏิเสธไปนะ ขายรอชักกี้ขึ้นล่ะ ลูกลอนนี่เหลือน้อยเก็บไว้นะ ลูกชายลอนนี่เหมือนสมเด็จ น้องบีน่าบอกหวัดดีน้องบีน่าไม่ขายนะ อย่าขายเลยนะ ไม่ขายแล้วก็ เปิดจองคู่ละ 5,000 วันที่5เพราะอีกไม่กี่วันแล้วนี่ แต่ขอโอนเต็มนะ 5,600 ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ใครจะจอง10คู่20คู่ก็จองไปแต่ขอโอนเต็ม 5,600 ไม่ขายดีป่ะ ไม่ขายอะ ตั้งไว้3 ล้านเขาเอาจริงๆทำไงเขาเอาไงค่ะเขาต่อ2.5 ล้านไงผมไม่ขายนี่ไงเดี๋ยวก็ปฏิเสธไปเลยไม่ขายแล้วละกัน เปิดผสม 20,000 พี่จอนก็จดมือหงิกแล้วนะ จัดให้2คู่โอนเต็มนะ วันที่5จองกับใครอะต้องเข้าไปในกลุ่มนะครับ เงิน2 ล้านสำหรับท่านขยับแป๊บเดียวก็หาได้นะยังว่าแหละ แม่งแต่ไก่ตัวนี้ไก่แบบนี้แม่งมันหาไม่ได้นะ แข้งมันโหดเก็บไว้นะ พอไก่เยอะตัวแทนหลายตัวเอาเงินมาหมุนก่อนนะ กองโจรน่าจะจ่ายลูกแข้งยิ่งกว่าจอห์นวิกนะ นะจอน
ครับ
ไม่ขายดีกว่านะ
ครับ
เอาให้จอนตัดสินใจดีกว่าไอ้จอนว่าไง ฮะ
ทำไก่เก่งดีกว่าครับเก็บไว้ดีกว่าครับ
ไม่ขายนะ
ครับ
ทำไก่เก่งนะ
2.5 ล้านมัน
2 ล้าน 5เดี๋ยวก็หาได้
แป๊บเดียวครับ ครับ
จองด้วย2คู่ FC ภูเก็ตนะ แต่เปิดจองเนี่ย ผมว่านะ วันที่5ไม่ต่ำกว่า100คู่แน่นอน ถ้าจะเอาเงินมาหมุนนะ500,000ได้แน่
ครับ
100คู่เนี่ย560,000ผมได้แน่ ถ้าจะเอาเงินมาหมุนนะ ไม่ขายแล้วอ่ะ ไม่ขายก็ไม่ขายอ่ะ นี่ถ้าไม่รับปากไว้ก่อนนะ ถ้าไม่รับปาก FC ไว้ก่อนนะคู่ละ 5,000 นะผมขายไปแล้วเนี่ย2.5 ล้านแพงกว่าตัวชนะอีก เอ้ยไอ้นี่ไอ้กองโจรนะไม่ใช่กองปราบ ไอ้กองปราบแพ้นะผมตั้งไว้300,000ไม่ใช่2.5 ล้าน นี่ไอ้กองโจร ไอ้กองโจรที่ตีกับอะไรนะ กองโจรตีกับใครนะแสนชัย
ครับ
เอ้ยปอประชา
ครับ
กองโจรที่ตีกับปอประชาคนละตัวกันหวัดดีลุน ขายไหมไอ้ลุนไม่ขายนะ ให้ลุนตัดสินใจอีกคนนึงอะ
ไอ้รุนรวยด้วยเนี่ยไม่ขายเลยทีนี้
ฮะ ไม่ขายนะ
รวยด้วย
ไม่ขายก็ไม่ขายไอ้ลุนก็ไม่อยากให้ขายไอ้จอนก็ไม่อยากให้ขาย
เอาไว้ทำกับลูกสตางค์
เอาไว้ทำกับลูกสตางค์นะ นี่มันกองโจรไม่ใช่ไอ้กองปราบ ไอ้กองปราบนั่นคนถามมามันเจ็บหนักตั้งไว้300,000กองโจรหาเงินได้มากกว่า3 ล้านนะ ขอบคุณนะครับที่ท่านรัก FC
ฮอกไอ
กองโจรทำได้เงินได้มากกว่า3 ล้านสบายนะ ใช้เวลาปีเดียวกองโจรทำได้มากกว่า3 ล้านแน่นะ
เห็นไหม
คนเข้าใจผิดนะเนี่ยไอ้จอนนึกว่าตัวที่เราแพ้นึกว่าไอ้กองปราบไม่ใช่กองปราบนะไอ้กองโจรหวัดดี
มาเอา
ขายไปมีแม่ไก่ท่านก็ไม่น่าลุ้นนะ ขายคนในครอบครัวนะ ขายคนอื่นเสียดายใช่ กองปราบหัวใจสุดยอดนะโอเคตัวเมียฉลาดลอนนี่ขายเท่าไหร่ตัวละ 3,000 ครับ เอาใจไปเลย FC ไม่ให้ขายก็ไม่ขายนะ ไม่คือเรารับปากไว้แล้วอะ
ลงดูไหม
แต่จอน500คู่อะ ในกลุ่มมีอยู่700คนกูไม่ได้รับเพิ่มเลยนะ
ครับ
500คู่มึงว่าถึงไหม แต่ว่า100คู่อะว่า
100คู่มีแน่
100คู่ผมว่ามีกันมีแน่ ถ้า200คู่ก็ ทีเนี้ยมึงจะต้องแม่ไก่ขึ้นเพิ่มอีก100แม่
ลำบากต้องทำคอกเอง
อย่าขายเลยค่ะตัวใหม่ขึ้นมาไม่เหมือนเก่านะใช่ตัวใหม่ขึ้นมาก็ไม่เหมือน ไอ้กองโจรนะ
ครับแล้วลูกร้อนนี่ด้วยครับปัญหา
ใช่ป่ะ
ครับ
ขอกลุ่มหน่อยล่ะ กลุ่มอันนี้มีป่ะอันนี้เข้ากลุ่มกองโจรป่ะ ขายภูริเลยภูริเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ <laughs> หวัดดีเส้นหนึ่ง แข้งมันพิเศษมากกองโจรเก็บเงินรอแล้วนะ อ่ะ เอาเป็นว่า กติกาเดิม ถ้าใครจะมาผสมก็ คิดลูกไก่ตัวละ 5,000 ไปเลย
เก็บไอ้กองโจร
นะ
ไอ้จอห์นวิกพวกนี้ไว้ก่อนครับ
เก็บกองโจรจอห์นวิกไว้นะ
แล้วเดี๋ยว ชุดสตางค์ชุดหลังที่ว่าทำนะครับที่ว่าจะขึ้นสาวครับขอเก็บครับไม่ขายตั้งไว้สัก200แม่
100 คู่เกินแน่คนได้ดูกองโจรจริงสำคัญมันเป็นลูกลอนนี่หาไม่ได้แล้วนะมีลูกสาวลอนนี่ใจลูกสุดมากนะยินดีด้วย
จับลูกฮอกอายให้สองคู่
ซื้อกองโจรไม่รีบเอาดันมาต่ออดได้เลยล่ะปีเดียวก็ได้คืนละ3 ล้านนะ แต่มันดังนะไอ้กองโจรนี่มันดังนะ ไก่เก่งได้แต่เก่งคนละแบบใช่เจ้าของมันไม่ฝันสลายใช่ไหมไม่ขายละ นอนตี 5 2 วันมีเมื่อคืนคุ้มค่าสุดอะเปิดจองเลยครับท่านสิ้นเดือนโอนเต็ม
อย่างละคู่
เดี๋ยววันที่5เปิดวันที่5วันเดียวพอ เอาวันเดียวพอ กองโจร IQ ดีแข้งโหดหาตัวแทนไม่ได้นะ
ย้ายไปเมื่อวาน
เก่งครับกองโจรนะ
อันนั้นคู่หนึ่ง
<coughs> รับเข้ากลุ่มด้วยโอเคเปิดจองเฉพาะในกลุ่มนะ
แล้วเขาจะมาเอาที่23
เลียวมะก็อย่าขายนะรอลูกเลียวมะ
ก็ลงมากับ
เลียวมะมันเอาเก็บเอาไว้ พัฒนาต่อกับลูกไอ้แชปอยู่แล้ว
มาที่23
เลียวมะไม่ได้ขายอยู่แล้ว
จับไก่
หลานโยกก็ตัวละ 3,000 นะครับไก่สาวนะ 3,000 5,000 นะครับ กองโจรลูกสาวแชปน่าจะสุดนะ ลูกสาวแชปมันก็มาผสมได้หมดอะกองโจรจอห์นวิกแต่กองโจรที่จริงก็ไม่น่าขายนะมันดังอยู่แล้วนะจอนนะ
ครับเข้ากับลูกสาวสตางค์ชุดนี้แหละครับเก่ง
เปิดจองนี่โอนเต็มโอนเต็มครับวันที่5วันเดียวด้วยได้แค่50คู่ก็เอาแค่50คู่ ได้100คู่ก็100คู่200คู่ก็200คู่เปิดจองแค่วันเดียวพอนะกองโจร <coughs> ไก่สาวคู่เกิดเก่ง ก็เริ่มที่ตัวละ 15,000 ต้องดูว่าลูกอะไรไง ถ้าชุด 300,000 ก็เริ่มที่ตัวละ 15,000 20,000 30,000 ชอบทุกตัวกวนใจกองโจรนะไม่ขายก็ไม่ขายอ่ะ แต่เราว่า100 คู่น่าจะได้ ชุดโปรโมชั่นหยกคีรีชุดสุดท้ายส่งวันไหนวะจอน
อ๋อ พี่ไอเช็คอยู่ตอนนี้น่าจะส่ง เมื่อวานคุยกันอาทิตย์หน้าหรือว่า2 อาทิตย์นี่แหละครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า2 อาทิตย์นี่แหละครับ
ชุดสุดท้าย
พร้อมก็โอนเงินมาได้เลยนะครับพร้อมโอนเงินมาได้เลย ลูกหยกคีรีนะ ก็ถ้าส่งชุดนี้ไม่หมด ใครที่ไม่พร้อมเดี๋ยวผมโอนตังคืนให้ สำหรับหยกคีรีอย่างเดียวนะ บางคนเขาเงินไม่พร้อมเขาโอนมา 2,000 ไงผมก็ กองโจรซิกเนเจอร์ฟาร์มนะมีลูกสาวปลาเงินไหมมีครับ เอาลูกสาวสตางค์เข้ากับกองโจรสุดแน่นะผมก็ว่าสุดแน่ มันจะต้องเก่ง มีครับลูกสาวปลาเงินครับเริ่มที่ตัวละ 30,000 นะ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ปลาเงินลูกสาวสิงโตนะ กองโจรแม่อะไรบ้างครับ เก็บตังไว้จองลูกกองโจรอยู่นะลูกสาวสุดใจมีครับตัวละ 5,000 กองโจรเปิดคู่ละเท่าไหร่ ที่เปิดให้ FC ถ้ามาใหม่ยังไม่ต้องจองครับ รายละเอียดเนี่ยผมแจ้งไปแล้วขายให้เฉพาะ FC คือผมไม่ได้อยากทำเยอะนะเอาแค่คนที่จองในกลุ่ม เข้ากลุ่ม ถ้ายังไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้เปิดจองนะครับ ปีหน้ากองโจรได้ชนล้านแน่นะลูกสาวสุดใจทักหายดวงได้เลยไอ้ดวงก็ได้ไอ้จอนก็ได้นะครับตัวละ 5,000 มีสายโยคีรีออกหาคู่ชน100,000ตัวโยคีรีนินจานุ่มลงมีครับ สตางค์ใจลูกแบบดีต้องใส่กองโจรมีเหลี่ยมแข้ง ถนัดแน่นะ ไม่ขายก็ไม่ขายวะ เปิดจองตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ไม่เอาวันที่5วันเดียวครับเอาวันที่5วันเดียวเลย ลูกสาวเดยหักเปิดตัวละ 30,000 นะ ไอ้ดวงเบอร์อะไรนะ 0971013231 เนี่ย ใช่ป่าวะ
ไม่รู้รับหรือเปล่า ไม่รู้เบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหน
3 ล้านแป๊บเดียวก็หาได้ไก่สาวลอนนี่รู้พ่อรู้แม่เริ่มที่ตัวละ 5,000 นะครับ กลุ่มเต็มแล้วล่ะจองตัวเดียวได้ไหมครับท่าน ได้ กองโจรเป็นไก่แบบดีน่าเก็บไว้ทำพ่อนะใช่ หัวใจใหญ่ไม่ให้ขายก็ไม่ขายนะไม่ขายก็ไม่ขายจัดไป
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวจะส่งบัญชีให้โอน
ค่ะได้ค่ะ
กองโจรลูกสาวเดยหักสุดนะ
วันไหนครับ ไม่ กี่โล
กี่กิโลครับ
เข้าตุ่มตั้งแต่วันแรกรอโอนเต็มนะโอเค ไม่ได้ทำครับเสื้อกองโจรตัวจริงท่านหล่อมากขอบคุณมากครับ
ถ้าได้
อ๋อวินปีกช่องบอลลูนปีกช่อง จัดไปอย่าให้เสียไม่ขายแล้วนะโอเคจัดไป กดเข้าลิงก์หน้าโปรไฟล์ไม่ได้นะลูกสาวแชป กองโจรเวอร์ชันนี้เก็บตัวเมียอย่างเดียวนะโอเคถ้ามีลูกสาวแชปนะไปผสมกองโจรนะ โอเคนะครับท่านไม่ขายโอเคอ้าวไม่ขายก็ไม่ขาย ขายไปจะไปหาที่ไหนแบบกองโจรนะลูกรอนนี่อีกต้องอยู่โกเซมนะโอเค